ถ้าไม่สังเกตนี่ไม่รู้เลยนะผมต้องแอบย่องมานะครับหลังบ้าน วันนี้แดดไม่แรงนะครับผู้ชม ปากสวยมากเลย เมื่อเช้าก็มานะครับมาหลายตัวอยู่เมื่อเช้านี้ แต่ถ่ายไม่ทันครับผมผมเดินออกไปหลังบ้านนะบินแล้ว เป็นนกป่านะครับมีหลายท่านบอกถามนกหลุดมาไหมไม่ใช่นะครับเป็นนกป่านะครับ คือต้นยางทั้งทั้งผมเนี่ยจะยังยังจะมีอยู่นะครับ โพงอยู่ตามต้นยางนะครับผม อันนี้ผมต้องแอบนะครับ ซุ่มนะครับถ้าเดินไปโจ้งๆนะบินหนีนะ อันนี้เป็นแขกแขกเต้าหรือว่านกแก้วแขกนะครับ ถ้าเป็นแก้วโมงอ่ะอีกแบบหนึ่งนะครับผม มีหลายท่านถามนะครับว่ากินอะไรนะครับฝักขี้เหล็กนะครับผมกินเมล็ดมันนะ วันนี้ได้ภาพสุดๆเลยนะครับผมคือแดดไม่แดดไม่เยอะ มันก็เลยไม่โอเวอร์นะครับผม จะเงียบๆนะครับคือมาเงียบๆแต่เวลาบินไปเนี่ยจะร้อง ตอนตอนมากินเนี่ยเงียบมาก มองผมอยู่นะ ไม่เห็น <laughs> อร่อยครับ วันนี้ภาพสวยมากเลยนะครับ คืออากาศกำลังดีนะครับผมก็บ่ายกว่าๆแล้ว กำแพงเพชรเรานะครับผมต้องระวังลูกเห็บหน่อยนะครับ ในช่วงนี้พายุฤดูร้อนนะครับ โอ้โหเห็นเขาประกาศข่าวอยู่นะครับผมเสียวอยู่ นี่จะมากินเงียบๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่สังเกตนี่ไม่รู้เลยนะผมต้องแอบย่องมานะครับหลังบ้าน อันนี้ผมซุ่มอยู่นะ เนี่ยครับผมอยู่ในหลืบ <laughs> ขยับไม่ค่อยได้นะถ้าขยับเดี๋ยวตื่นนะ